ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาหาหลานอยู่ค่ายทหารเนาะค่ะ สัตหีบ
ชลบุรี
อยู่ชลบุรีค่ะ เจี๊ยบบ้านนาเขาโขงอยู่ชลบุรีเบิ่งวิวธรรมชาติค่ะ นี่แหละค่ะ นี่กับพี่นางกับหลานค่ะ นี่กับแม่ นี่กับพี่ชายมาหอดแล้วค่ะ มาหอดตั้งตีห้าเพิ่นให้เขาเยี่ยมโมงหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศน้ำมื้อเช้า
มาแม่น้องมาเปียผมแม่แม่แม่
มากับพี่สาว พี่สาวเพิ่นเหมารถตู้เนาะค่ะ
มีอยู่ใส่ ไม่ได้สามผมสามมือ แบบเปียแบบมาปังกันเลย
รถหลายเนาะค่ะ รถตู้เพิ่นก็มายาม ลูกหลานเพิ่นคือกันค่ะ
มีอยู่ตั้งบ่ ใหญ่ตายหา
รถเต็มเลยค่ะ คนเยอะพร้อมค่ะ
น้อยอ่ะสวยขึ้นมูเนาะ
นี่แหละค่ะลูกสาวเสื้อดำ
เอาลูกแม่มากล้องไอ้ท้ายลูกบ้าง ท้ายลูกแม่
บ่ค่อยอยากเข้ากล้องอยากอายค่ะ
โค้งให้แม่เนี่ยเนาะ
น้องแพท เอา
ขอกล้องให้แม่นะ
เออมึงอ่ะเซลฟี่ให้แล้ว
<laughs>
เข้ากล้องดอก
กำลังถ่าเข้าไปเยี่ยมเนาะค่ะ ก็เลยนั่งถ่าอยู่ขอบทางขอบถนนนี่แหละค่ะ เพิ่นยังบ่ทันให้เข้าไป
เป็นขี้ควายอยู่ อืมจักรยานอยู่ข้างหน้าเลย
ได้ ชมบรรยากาศข้างนอกก่อนนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยจ้า
ไปหอดเจ็ดโมงไปแม่น
อากาศก็ดีอยู่ค่ะ
บอกไปทาเขาอีกเพื่อนเลย
แปดโมงเขาก็สิมานั่งรวมให้ญาติไปเบิกตัว
เป็นเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายอีกร้อยเวลาเขาก็เป็นเป็นน้องกินถ่าย
เขาเขาแถวก้อนหมดแล้ว
ไม่รู้จะ
สองหมูเขาจังไปเบิกตัว
นี่แหละสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่งแบบใดไม่เกี่ยวแต่งให้แน่ปะนะครับว่า
แต่งหยังมัน
แต่งหน้าให้เขา
ไปแต่งไงไหนพ้น
ไม่เกี่ยว
หลานนี่แต่งหน้า
แต่งหน้าให้ด้วยด้วยเปียผมอยู่โทรศัพท์อย่างเงี้ย
โทรศัพท์ปอมา
แต่งไหนยังอยู่นี่
เขาอยากแต่ง
โอ้ย
อยากแกล้งหน่ะ
มีเสียเนี่ย
ทาแป้ง
ทาแป้งกับลิปสติกใช่แล้ว
เรื่องหลานหน่อยอยากแต่งหน้า
เอ็ดขาใส่กล้องไม่เกียบนั่นเออ
บ๊ายบาย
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 เออเฮ็ดดีๆตอนนั้น
เอาขาแวนออกนี่
สวัสดีค่ะพร้อม
หนูชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อรัตดาตูชื่อแม่น้ำปันค่ะ
โอ้ยเบาดีๆเลย
ดีๆมวน
แต่หากว่าค่ะหลาน
ทาลิปก่อน
แต่งหน้าอยู่จ้ะ
ทาลิปปากนี่หนักปากเลย
ถนนลืมลืนดีดีๆจ้ะ รถก็บ่ค่อยหลาย แล้วเจ้าก็มายาม
ลิปเปลี่ยน
ลูกหลานเพิ่นคือกันจ้ะแต่รถตู้เหมารถมาคือกันจ้ะ
รายงานตัวครับ
สวยหรือยัง
รายงานตัว
สวยยังคะ
เช็ดหน้าเลยดิรูปหน้าดี
รูปเดินนายจะคว้าเลยสวยนะ
นี่แหละค่ะลูกสาวกับหลาน
เอายังมึงดูสวยป่ะ
ลูกสาวลูกสาวก็เสื้อดำๆนะคะหลานเสื้อสีขาว
สวยแล้ว
พากันโซฟีอยู่
รายงาน
สวยยังคะสวยยัง
สวยๆสวัสดีค่ะสวย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ๆด้วย
รีบไปอะ
ค่ะ ชมบรรยากาศน้ำมือสอนเนาะค่ะ
มาเอายาอ่านมาเสียงใหญ่แท้
เอาไปนั่น
ค่ะ ทำนี้ก่อนเนาะค่ะอย่าลืมกดติดตามเพียบสาวบ้านนา channel เนี่ยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณหลาย ๆ ที่มารับชมค่ะ
ๆไปบุก
บอกว่าถ่ายเต็มตัว
ทำเลยเรา
<laughs>